กินข้าวเหนียว มันแซ่บเลย มันมีผู้ใดคือ นี่นี่นี่ ผักหวานสดสด อันเดียวมันเห็นคาคอ หืม เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอม ที่สุดในโลก ไม่ได้กินน้ำดอก บุญบ่ถึงที่ได้กินบ่ผักหวานนั่นน่ะเด็ดสดนะ นั่นน่ะ ผู้ใดสิได้กินเด็ดเดี๋ยวนี้กินเดี๋ยวนี้ หืม ฮอดบ้านแล้วนะ ห้าสิบบาทบ่อยู่เด้อมัดนี่นะ I love you ขอบอก <laughs> ขาด